โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกมหมุนสปินนะ เกมนี้ก็ถอนเข้า PayPal นะ สามารถเล่นได้ฟรีหมุนได้ฟรีนะเกมนี้ เกมหมุนสปินนะ แล้วก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นเมื่อกี้นะ ก็หมุนหมุนหมุนเล่นไปนะ แล้วก็ไปเห็นในอ่าตรงรีวิวเขาว่ามันถอนเงินได้จริงนะ แต่ว่ามันจะใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาในการเก็บ point แล้วก็ใช้เวลาในการเอ่อใช้เวลาอ่ารอเงินเข้านะ ทีนี้วิธีการเล่นเราก็แค่มาหมุนสปินแบบนี้เรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกหน้าหลักของมันนะ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมานะ มันจะมีให้เราล็อกอินสองช่องทางนะ ก็คืออ่า Facebook กับ Gmail นะ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะไอ้ตรงนี้ อันนี้เราล็อกอินด้วย Gmail เข้ามานะ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมีสปินให้เราอยู่ที่ประมาณ สองสามอันนี่แหละ แล้วเราก็มาหมุนนะ มาหมุนแบบนี้ไปนะ นี่นะเดี๋ยวหมุนไปก่อน โอเค เมื่อเราหมุนเสร็จแล้วใช่ไหม พอสปินเราหมดนะ ให้เรากดมาตรงด้านบนตรงนี้นะ นี่นะ แล้วเราก็มากดดูวิดีโอตรงนี้นะ เพื่อที่จะเอาสปินเพิ่มนะ เดี๋ยวเราขอกดดูวิดีโอก่อนนะ โอเค แล้วก็กดดูวิดีโอเสร็จแล้วนะ มันก็ได้มาที่สามสปินนะ กดโอเคไปนะ เห็นไหม มีตรงนี้มาสามสปิน ตัวนี้จะเป็นเหรียญของเราเพื่อที่จะเอาไปแปลงเป็น point นะ แบบประมาณว่าเอ่อคะแนนของเราเพื่อที่เอาไปเป็น ไปแปลงเป็น point อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอาไป แลกเป็นเงิน PayPal นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอ่อกดมาที่ตรงนี้ ไอเป็นลูกศรอยู่ตรงนี้นะ ลูกศรอยู่ตรงนี้ กดเข้ามานะ ตรงเมนูด้านบนคำว่า invite ตรงนี้จะเป็นตัวการ เชิญเพื่อน เอาลิงก์ของเราไปเชิญเพื่อนนะ เราจะได้อยู่ที่อ่า นี่ จะได้อยู่ที่สิบ point นะ แล้วคัดลอกไปเชิญเพื่อนได้ แล้วก็ตรง point ด้านบน อ่า ตรงเนี้ยเป็น เป็น point ของเราเองนะสำหรับที่เราเอาเหรียญ เอาเหรียญ เอาเหรียญตรงนี้มาแปลงเป็น point วิธีการแปลงก็นี่นะ เดี๋ยวดูเมนูที่สอง นี่ กดมาตรงเมนูที่สอง ไอ้ตรงนี้เมนูที่สองตรงนี้นะ เอ่อห้าพัน point นะ เรา เราจะใช้ในการแลก แลก อ่า แปลงคะแนนไปเป็น point เนี่ยอยู่ที่ห้าพันคะแนน เรียกตัวนี้ว่าคะแนนละกันนะ นี่แล้วก็กดไปนะ เดี๋ยวจะกดแลกให้ดู ตอนนี้เรามีอยู่ มีอยู่หกแสนคะแนน เอาไปที่ห้าพันแล้วกัน เออห้าหมื่น ห้าหมื่น พูดผิดนะห้าหมื่นนะ นี่ห้าหมื่นแล้วเราก็กด redeem ตรงนี้ไปนะ โอเค เราได้มาที่ เก้าจุดหก point นะ กดโอเคไป แล้วเราก็มาดูเห็นไหม มันจะเพิ่มมาตรงนี้นะ แล้วก็เมนูที่สามตรงนี้ จะเป็นตัวการแลกเงินนะ แลกเงินเข้า PayPal ก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ห้าดอลลาร์ ห้าดอลลาร์ใช้อยู่ที่ ห้าพัน point ห้าพัน point นะ แล้วก็มาเล่นมาหมุนไปเรื่อยๆได้นะ ห้าพัน point นะ ตรงนี้ แล้วก็เมนูตรงนี้จะเป็นตัวการเพิ่มดาวก็ เมนูตรงนี้ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นตรงการใส่อีเมลนะ อันนี้น่าจะเป็นตรงการใส่อีเมลในการแลกแลกเงินนะ ตรงนี้ น่าจะเป็นการแบบใส่อีเมลเพื่อทำการแลกเงิน โอเคแล้วก็มาเล่นอ่าหมุนสปินตรงนี้เพื่อทำการเก็บคะแนนตรงนี้แล้วก็ไปแปลงเป็น point มาแลกเงินได้นะ เพราะว่าไอ้นี้เราก็เพิ่งโหลดมาเล่นเหมือนกัน เอาล่ะวิธีการเล่นมันก็ไม่ได้ยากนะแค่หมุนๆแบบนี้นะนี่นะมันก็ได้ point ไป โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า